วันนี้มาในสไตล์ผมหยิกดัดลอน โดยช่างผมประจำตัวคุณโป๊ตเดี๋ยวเราจะมาดูหน้างานกันครับ วันนี้ผมจะเอาแอร์กับพรมลงให้จบแล้วเดี๋ยวเราจะเครื่องเสียงจะเข้าไปวันพรุ่งนี้ แล้วเราจะไปลุยกันต่อที่ไหนว่ากันไป
สวยงามปะล่ะ งานอย่างเงี้ย ให้พี่ดีกว่า คุณเห็นผม ผมเห็นคุณ งานสวยแน่นอน